สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ตนะครับ กับรายการ Mr. Fight Channel นะครับผม นี่คือแค่การลงนวมเฉยๆนะครับผม มาโปรโมทงานเพื่อความสนุกสนานนะครับ ขวามือผมนะครับผม ชื่ออะไรครับผม
รู้กันอยู่แล้ว
รู้กันอยู่แล้วนะครับผมเจ้าของช่าง
ปีเตอร์เดนแมน ไอ้เหี้ยจะเป็นเป็นช่างปีเตอร์เดนแมนเนี่ย
Mr. Fight Channel นะครับ ส่วนคนนี้นะครับคือผู้ท้าชิงนะครับผม ชื่ออะไรครับผม ชื่อกล้าครับ กล้านะครับ ถ้าวันนี้กล้ากด Mr. Fight ลงนะครับ นี่คือตัวแทนจังหวัดภูเก็ตนะครับผม มาชกเฮ้ย
เอาเลยนวมแดงเอาเต็มที่เอาร้อยเปอร์เซ็นต์
เออทำนะ
เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบเรื่อย
เอาเป็นพี่วินเล่นเลย
เล่นเลย
โอ้
เล่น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 
โอ้ยแรงยังเฮ้ยโอ้โดนยับหน้าเว้ย
เวียนเวียน
เด็กมันมีของนะเว้ย ดูตรงด้วยโถโอ้ย
แสงแสงแสง
มึงยับทีเดียวชนะแล้วก้า
เน้นดีเน้นดี
เฮ้ยพี่วิทย์อย่าไปรับอย่างนั้น อย่าไปรับอย่างนั้น เน้นลำตัวไว้พี่วิทย์
โอ้ยโคตรหนัก
ลำตัว
รับอย่างเดียวสวนด้วยก้าสวนด้วย
เฮ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย ลำตัวเน้นลำตัวไป
เหนื่อยโดนแย็บแล้ว อย่าไปรับเยอะเลย
กลัวจะกลัว ตัว
ตอนนี้เจ้าถิ่นบล็อกแน่นนะครับผมแต่เจ้าถิ่นไม่ค่อยสวนเท่าไหร่ครับผม เนื่องจาก
เก่งบารมี เก่งบารมีหรือเปล่าเฮ้ย
กลัวหรือเปล่าครับเด็กภูเก็ตถ้าไม่กลัวต่อยนะครับ ถ้าไม่กลัวโอ๊ย
เอ้ยโดนง้างเออโดนง้างอ่ะ
ใครหมดก่อนแพ้บอกเลยเกมเนี้ย
หนึ่งนาทีสุดท้าย
แย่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 
แน่นอนหรือเปล่า ก้าวมาแล้วก้าวมาแล้ว
โอ้ย เช็คคุก โอ้ย
เออ
เฮ้ยเหนื่อยพาพวกกูโดนด่าไปด้วย
ผมไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
มันหลอก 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 มันหลอก
สามสิบวิสุดท้าย
สามสิบวิสามสิบวิภูเก็ตแต่ภูเก็ตไหวเปล่าไหวเปล่า
แยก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  เอามันหมดแล้วก้ามันหมดแล้ว
เอาดิมาดิต่อยดิต่อยดิ
เอามันเอามัน
หน้าแดงแล้ว
มันหมดแล้วดักเลย
หน้าแดงแล้ว
ดักเลย
เข้าบาเจมส์นี่
ดักเลยพี่
เข้าบาเจมส์ไปเลย
พี่คนใหญ่
มาดิมาดิมาดิเฮ้ยไม่กด
แยก
ต่อยต่อย
แยก
ห้าเจ็ดหกห้า
สี่
สาม
สองหมดเวลาเออ
ไม่ต้องด่านะครับผม
เป็นยังไง
เอาเข้าต่อไปต่อไปต่อไปไอ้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 ตัวตึงดีแคนนอนภูเก็ตเดี๋ยวตัวนี้
เรือเลย หนอเอ้ยอย่าโม้พี่ผมเขิน ตัวตึงดีแคลอนภูเก็ตนะครับ.
เดี๋ยวดู